วิเคราะห์เกมแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดหัวสวยสมราคาทีมเต็ง สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง Awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นการวิเคราะห์หลังเกมในนัดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับทางช่องมีทางด้านในปุ่ม Super Thanks ก็สามารถกดกันได้นะครับและที่สำคัญเลยคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับคอนเทนต์นี้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับไม่ว่าจะแฟนทีมไหน สำหรับวันนี้นะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขามาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับส่วนแบ็คขวาเป็นทางด้านของริโก้ลูวิสนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นทางด้านของรยานเอ็ดนูรีคู่เซนเตอร์เป็นทางด้านของดีแอสจับคู่กับจอห์นสโตนเนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามตัวนะครับมีเบเดโดซิวากัปตันทีมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของนิโก้กอนซาเลสแล้วก็ทางด้านของกองกลางตัวฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นทางด้านทิจนี่ไรเดอร์นะครับแล้วก็เกมลุกสามตัวเนี่ยฝั่งขวาเป็นออสการ์บ๊อบฝั่งซ้ายเป็นเจเรมี่ดอกูนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ถ้าถามว่า สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับเอ่อผมค่อนข้างแปลกใจในตำแหน่งของออสการ์บ๊อบนะครับส่วน ในเรื่องของริโก้รูวิสเนี่ยผมไม่ค่อยแปลกใจมากนักเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าโอเคในช่วง ชิงแชมป์สโมสรนะครับหรือแม้กระทั่งบอลกระชับมิตรเนี่ยเขาลงต่อเนื่องอยู่แล้วในทางกลับกันโอเคจอห์นสโตนถ้าไม่เจ็บนะครับบวกกับยิ่งถ้าเราใน ได้ดูในเรื่องของวิธีการซ้อมเนี่ยผมว่าจอห์นสโตนดูจะเป็น ตัวหลักของทีมนะในเรื่องของตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับเพราะตอนนี้ยอสโกกวาดิโอนยังเจ็บอยู่ดังนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยก็เป็นอะไรที่โอเคชัดแล้วว่าจอห์นสโตนน่าจะช่วงแรกๆที่ยังไม่มีกวาดิโอนเนี่ยเขาน่าจะได้ลงเล่นนะครับอย่างที่บอกคือถ้าเอา สิบเอ็ด ตัวจริงตรงเนี้ยที่น่าแปลกใจก็คือออสการ์บ๊อบเนาะแต่ว่าพอลงเล่นไปแล้วก็ต้องยอมรับว่าไม่แปลกใจนะครับทำไมถึงเป็นตัวจริงทีนี้เรามาดูในเรื่องของรูปเกมวันนี้นะครับเราต้องยอมรับว่าตัวแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเน้นบุกทางด้านของฝั่งขวานะครับเป็นพิเศษซึ่งถ้าเราดูจากรูปนะครับจะเห็นได้ชัดว่าฝั่งขวาเนี่ยเยอะมากในทางกลับกันก็ตรงกลางก็ถือว่าลองลงมาน้อยหน่อยนะครับก็คือฝั่งซ้ายซึ่ง เอาตรงๆคือก็ไม่แปลกใจนะครับแต่ว่าผมว่ามันด้วยเป็นวิธีการเล่นที่ถ้าดูตรงเนี้ย ผมว่าฤดูกาลนี้เป๊ปน่าจะวิธีการเล่นของเขาเกมลุกเนี่ยน่าจะเน้นในพื้นที่ตรงกลางกับฝั่งขวามากเป็นพิเศษนะครับทีนี้ถ้าเราไปดูในเรื่องของอารูปต่อไปนะครับอยากให้ แฟนๆของซิตี้เข้ามาฟังนะครับ ไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่านะครับ คือถ้าหน้าเก่าอ่ะผมว่าเคยเห็นรูปแบบ pattern นี้อยู่แล้วแหละ แต่นะถ้าเป็นหน้าใหม่นะครับ ก็ลองลองฟังกันดู แล้วก็ลองศึกษากันดูไม่ได้ยากนะครับ โดยตำแหน่งนะครับ ถ้าเราจำกันได้คือซิตี้มีวิธีการบุกนะครับ ใน ฤดูกาลนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ คือซิตี้จะเซตเกมนะครับ โดยการที่ดันทางด้านของจอห์นสโตนนะครับ ไปเล่น ตรง invert เนาะ แล้วก็เอาเรยานแอตโนรีเล่น invert เข้ามาเล่นเป็นสามตัวบนนะครับ ในแดน ในแดนตรงกลางแล้วกันเนาะ ก็จะมีอย่างเอ็ดเนรีนะครับกอนซาเรส แล้วก็จอห์นสโตน โดยดันทางด้านของรูวิสเนี่ยขึ้นไปด้านบน ส่วนกองหลังเนี่ยจะทิ้งไว้ตัวเดียวก็คือรูเบนดิอาสซึ่งรูปแบบ formation ตรงนี้ก็คือวิธีในการเรื่องของการเซตบอลการบิวเกมนะครับ เพื่อที่จะเล่นเกมรุก ซึ่งอย่างที่ผมเคยทำไปแล้ว ก็คือตรงนี้ไม่ได้แปลก แปลว่าโอเคซ้อมมายังไงใช้อย่างนั้น แต่เกมเนี้ยที่น่าสนใจคือในตำแหน่งตัวของ ริโก้ ลูวิส ต้องยอมรับเพราะว่าตลอดที่ดูมาตั้งแต่ช่วงชิงแชมป์สโมสรนะครับ รวมถึงบอลกระชับมิตรเนี่ย คนที่จะมาเล่นตรงกลางคู่กับทางด้านของกอนซาเลสในลักษณะที่ผมใช้คำว่าตัวเชื่อมบอลละกัน ตัวที่คอยมา เชื่อมฟุตบอลนะครับ ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โห เป็นตัวแปะหรือตัวพาอะไรไม่ใช่นะ แค่ลงมาเล่นกับฟุตบอลเนี่ย จริงๆลูวิสแทบจะมีบทบาทน้อยมากนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอ่ะจะเป็นทางด้านของอ่ะแบร์โดซิวานะครับฟิลโฟเดนคนอื่นๆที่ไม่ใช่เขาละกัน แต่มาวันเนี้ยเอ่อเป๊ปให้หน้าที่ตรงนี้กับเขา ซึ่งผมมองว่าก็ถือว่าทำได้ดีไม่ได้ perfect มาก แต่ว่าถือว่าทำได้ตามมาตรฐานละกัน ซึ่งถ้าเราดูครับจากรูปที่สองตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดว่าวิธีการเล่นก็คือการโยกลูอิสนะครับลงมาต่ำเพื่อที่จะยืนคู่กับกอนซาเลส นะครับ ซึ่งตัวบนเนี่ยเบโดซิวาทิจินี่ไรเดอร์ก็อ่ะตัวบนไปตัวริมเส้นสองฝั่งก็ยึดตำแหน่งไปหน้าเป้ายึดตำแหน่งไป ดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้ว่าเกมเนี้ยที่ น่าสนใจคือทางด้านของตำแหน่งริโก้ลูอิสนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นได้ดี ก็คือทางด้านของ นิโก้กอนซาเลสส่วนที่เด่นมากๆนะครับก็คือทิจนี่ไรเดอร์ถ้าเรามาดูจากภาพนะครับเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวกอนซาเลสเนี่ยจะมายืนคู่นะครับกับทางด้านของลูอิสซึ่งในตำแหน่งเนี่ยเหมือนที่ผมบอกคือ ก่อนหน้านั้นเป็นทางด้านของอ่ะมีไรเดอร์บ้าง มีทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับหรือเบโดซิวาริโกโอเลลี่อะไรพวกเนี้ยคือจะเป็นตำแหน่งที่ผมบอกมาหมด จะเป็นผู้เล่นเหล่านั้นหมด แต่เกมเนี่ยเป๊ปเลือกที่จะใช้ตัวลูวิสมา ซึ่งผมมองว่าเออมันแปลกดี จากดูภาพแล้วเราก็จะเห็นได้ชัดว่าเออเขามายืนในการที่อ่ะยืนคู่กันนะครับ ทีเนี้ยถ้าภาพต่อไปสิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือวิธีการเล่นของตัวริมเส้น นะครับของทางด้านของเป๊ปเราจะเห็นได้ชัดว่า ยังไงนะครับพอเปิดฤดูกาลมาแล้วเป๊ปจะใช้ตัวริมเส้นเนี่ยยึด แทบจะยืนชิดริมเส้นเลยแล้วก็แทบจะขยับน้อยมาก จากรูปอะครับไม่ว่ารูปหนึ่งหรือรูปสองสิ่งที่มันเป็นปัญหาณตอนเนี้ย คือเมื่อตัวริมเส้นของซิตี้ได้บอล พวกเขาจะเจอนักเตะไม่ใช่หนึ่งคนนะครับแต่เจอสองหรือสามคนที่คอยมาซ้อนกัน อย่างจังหวะเนี้ยออสการ์บ๊อบนะครับต้องเล่น ต้องเจอผู้เล่นวูฟอยู่ข้างหน้าถึงสามคนซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับในทางกลับกันมันก็เยอะเกินไปกว่าที่จะเลี้ยงผ่านได้หรือกว่าจะนึกออกไหมครับกว่าที่จะทำอะไรได้ได้ดังนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่ยังไงผมเชื่อว่าตลอดฤดูกาลนะครับหรือหลังจากนี้ไปอ่ะเป๊ปน่าจะคือต้องเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้แน่นอนนะครับและเชื่อว่าต้องมารอดูว่าเฮ้ยจะมีการปรับไหม ซึ่งผมมองว่าไอการปรับตรงเนี้ยถ้าถามผมนะหนึ่งออกบอลให้เร็วขึ้นกับสองคือลองสลับในเรื่องของตำแหน่งตัวริมเส้นเงี้ยครับลองให้มันหลากหลายดูว่าเฮ้ย ลองเอาโดกูมาเล่นขวานะครับหรือหาคนไปเล่นซ้ายดูให้ฟุตบอลมันเป็นบอลที่เหมือนเป็นปีกสมัยก่อนดูบ้างนะครับมันจะได้เฮ้ยไม่โดนดักเข้ามาดักข้างในอะไรอย่างเงี้ยผมผมมองว่าตรงนั้นน่ะสามารถแก้ได้ในระดับหนึ่งแต่ ในทางกลับกันเป็นทั้งสองฝั่งนะ เพราะว่าฝั่งซ้ายเกมเนี่ยที่เจอกับวูฟครับโดกูก็เจอสถานการณ์เดียวกันยิ่งแย่กว่าก็คือเกมเนี่ยโดกูไม่สามารถทำสิ่งที่ออสการ์บ๊อบทำได้ผมใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าด้วยผมว่าด้วย วิธีการเล่นของโดกูอ่ะมัน มันไม่ได้เป็นปีกที่เขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นปีกแนวแบบหลากหลายจะออกจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีลูกเล่นเยอะแต่ถ้าเทียบกับออสการ์บ๊อบเนี่ยเฮ้ยเขามีความหลากหลายมากกว่าในทางกลับกันเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้คือโดกูพอมันไม่หลากหลายอะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าโดกูจะมีวิธีเล่นเกมรุกแบบเดิมๆตลอดซึ่งในแง่ของการเป็นกองหลังอะครับมันมันไม่ยากเลยก็คือคุณแค่ดักเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆแค่นั้นเองทีนี้สิ่งที่อีกอย่างที่อยากให้ดูนะครับในเรื่องของการเล่น shape เกมรับเอ่อ shape เกมรับณตอนนี้ซิตี้จะมาเล่นอันนี้คือภาพตอนครึ่งหลังที่เปลี่ยนตัวแล้วเนาะผมสังเกตเห็นได้ชัดว่าพอซิตี้เล่นเกมรับนะพวกเขาจะเปลี่ยนมาใช้ระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ตลอดนะครับลองไปหาดูได้เลยจะเป็นระบบนี้ตลอดโดยที่ เอ่อกองกลางอย่างไม่ว่าจะเป็นโอเรรี่นะครับหรือแม้กระทั่งเบเดโดซิวากูโดกันพวกเนี้ยจะคอยมาช่วยนะครับในตำแหน่ง ตรงกลางอีกคนหนึ่งในกรณีนี้ก็คือเป็นทางด้านของกอนซาเรสซึ่งเนี่ยเหมือนที่ผมบอกคือตอนนี้ shape ซิตี้เกมรับเป็นแบบนี้ตลอดนะครับในทางกลับกันถามว่าครึ่งแรกผมมองว่าครึ่งแรกด้วยความที่พวกเขาใส่เกมรุกเต็มที่แล้วก็จังหวะที่ต้องเล่นเกมรับอ่ะมันเป็นจังหวะที่ โดนโต้เร็วนะครับเกมรับไม่ได้เซตแบบหน้ากระดานแบบนี้ดังนั้นเนี่ยมันโอกาสเห็นมันน้อยแต่พอเขามาเล่นเกมรับเราจะเห็นโอเค shape เกมรับซิตี้เป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรมาก ทีเนี้ยเรามาพูดถึงในเรื่องของข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็สิ่งที่ซิตี้ต้องระวังและเกมเนี้ยเรายังเห็นได้ชัดว่ายังมีอยู่นะครับก็คือในเรื่องของผมเคยพูดไปแล้วว่าจากภาพเนี่ยซิตี้จะเล่นวิธีการเซตเกมบิวอัพเกมก็คือเหลือเซนเตอร์ไว้ตัวเดียวนะครับโดยดันจอห์นสโตนแล้วก็บีบทางด้านของเอ็ดโนเรียขึ้นมานะครับเป็นตัว half space เนาะ แล้วก็เล่นคู่กับทางด้านของกอนซาเลสโดยมีรูวิสเนี่ยขึ้นไปด้านบนจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าโอเค formation เป็นแบบนี้ ซึ่งภาพเนี่ยเป็นภาพจังหวะที่รูเบน ดิอาสนะครับพยายามจะจ่ายบอลไปให้ตัวทางด้านของทิจนี่ไรเดอร์สิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวะเนี้ยคือโดนผู้เล่นวูฟนะครับอ่านเกมแล้วตัดได้พอตัดได้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือโต้กลับมาพอฟุตบอลโต้กลับมาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าสถานการณ์เป็นไงนะแต่น่าจะช่วงต้นๆเกมเนี่ยแหละพอตัดมาปุ๊บสิ่งที่ซิตี้ต้องเจอคือเกมรับที่มีพื้นที่เปิดให้เล่นเยอะมากกับสองคือ shape นักเตะในเรื่องของการยืนตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้เลยครับเพราะว่าทุกคนกำลังเล่นรุกแต่พอคุณจ่ายพลาดนะครับโดนตัดอะไรอุบัติเหตุที่ไม่ใช่ว่าฟุตบอลตายอ่ะ เจอจังหวะแบบนี้หมดซึ่งฤดูกาลที่แล้วนะครับซิตี้พลาดลูกแบบนี้เยอะแล้วผมจะรู้สึกว่าไอ้ข้อแก้ตรงนี้ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันแก้ได้โดยการที่ผมบอกเลยก็คือหนึ่งห้ามเสียบอลนะครับทำไงก็ได้ให้บอลตาย ในทางกลับกันคือถ้าคุณจะจ่ายอ่ะคุณต้องจ่ายชัวร์หรือจ่ายให้ผมว่าให้คู่ต่อสู้แย่งได้ยากที่สุดจะจ่ายยัดก็ยัดไปเลยครับอย่าขาดตรงนี้มันสามารถแก้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ shape กองหลังเนี่ยมันมาในรูปแบบเป็น formation เฮ้ยเพื่อที่จะเล่นเกมรับไม่ใช่เพื่อที่เกมรุกถ้าคุณโดนแบบเนี้ยทุกครั้งผมกล้าพูดเลยนี่คือแค่วูฟนะครับ วูฟยังมีประสิทธิภาพที่ไม่ได้โหแบบ number one หรือแบบโป้งแล้วโดนเลยยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่เราจะเห็นได้ชัดว่านี่แค่วูฟพวกเขายังดูมีโอกาสที่เฮ้ยพลาดได้พลาดโดนนำพลาดโดนตีเสมอได้นะครับอ่าจากรูปนี้ครับเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ เอ่อน่าจะเป็นรูเบน ดิอาสแหละรูเบน ดิอาสจ่ายเข้ากลางมาจังหวะเนี้ยถามว่าการจ่ายเนี่ยไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าจังหวะเนี้ยที่เจอรี่ไรเดอร์เนี่ยเอ่อผมใช้คำว่าตื่นตัวช้าไปหน่อยละกันแล้วโดนบีบสิ่งที่เกิดขึ้นคือโดนบีบปุ๊บบอลโดนตัดนะครับพอบอลโดนตัดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นในจังหวะเนี้ยต่อมาอันนี้คือจังหวะแบบ real time เลยนะครับก็คือตัววูฟ ได้ขึ้นเกมขึ้นมาแล้วได้จังหวะโอกาสยิงสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคฟุตบอลยิงไปติดฉลับไม่เข้าอะไรก็แล้วแต่แต่พอบอลมันฉลับไปถึง ตัวรุกทางด้านของวูฟเนี่ย ภาพเนี่ยผมอยากให้ดูจับที่ทางด้านของเจมส์แทฟฟอร์ดถามว่าทำไมเกมเนี่ยเราก็ต้องชมเจมส์แทฟฟอร์ดว่าเป็นเกมเปิดตัวที่หนึ่งนะผมว่าลูกอากาศลูกกลางอากาศดีมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของสมาธิการยืนตำแหน่งการอ่านเกมดีมากๆผมใช้คำนี้เลยแทบความผิดพลาดแทบไม่มีเลยก็ว่าได้ซึ่งจังหวะนี้อยากให้ดูว่าตัวเจมส์แทฟฟอร์ดเนี่ยแทบจะมองลูกฟุตบอลตลอดเวลาพอบอลนะครับหลุดเข้ามาถึงผู้เล่นวูฟเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือในระยะแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยเจมส์แทฟฟอร์ดพร้อมที่จะออกไปเล่นแล้วจังหวะนี้จากรูปที่สองอะครับรูปด้านล่างเราจะเห็นได้ชัดว่านี่คือแค่จับบอลนะครับแล้วตัวผู้เล่นวูฟเนี่ยแค่จะแต่งเพื่อยิงเท้าซ้ายทันใดนั้นเนี่ยเจมส์แทฟฟอร์ดวิ่งออกมาแทบจะผมว่าระยะแบบห้าหลาประมาณเนี่ยห้าหลาประมาณนี้แหละคือนิดเดียวครับออกมาเร็วมากสิ่งที่เกิดขึ้นจังหวะนี้ใช่ล้ำหน้านะครับแต่เจมส์แทฟฟอร์ดแสดงให้เห็นถึงเฮ้ยเขาอ่านเกมตลอดออกมาเร็วสุดท้ายลูกนี้ติดเซฟ ลูกนี้เราก็ต้องชมว่าเฮ้ยเจมส์แทฟฟอร์ดนึกออกไหมครับว่าเฮ้ยเขาสมาธิดีมากๆในทางกลับกันผมอยากให้ดูในเรื่องของผู้เล่น outfield กับผู้รักษาประตูเนาะเราจะเห็นได้ชัดว่าความยากของผู้เล่น outfield คือคุณต้องมองบอลด้วยในทางกลับกันคุณต้องไม่ลืมมอง ผู้เล่นด้วยครับแต่ในแง่หนึ่งก็คือผู้รักษาประตู มันไม่จำเป็นต้องมองผู้เล่นขนาดนั้นเพราะมันไม่ได้มีผู้เล่นนึกออกไหมครับข้างหลังก็ไม่มีเพราะเราคือตัวสุดท้ายดังนั้นสิ่งที่ประตูอะครับผมถึงบอกว่านี่คือข้อดีแล้วก็ดูแล้วมีอนาคตแน่นอนก็คือเขาจ้องฟุตบอลตลอดเว้ยลูกฟุตบอลตลอดแทบจะมีสมาธิกับมันเลยมันอยู่ไหนเราอยู่นั่นตาเราอยู่นั่นนะโฟกัสตรงนั้นซึ่งผมบอกเฮ้ยจังหวะนี้ต้องชื่นชมนะครับซึ่งถามว่าจังหวะพวกจังหวะพลาดพลาดของซิตี้เกมเนี่ยมีอีกไหมผมมองว่าก็เป็นเป็นแบบเนี้ยซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นในรูปแบบอย่างนี้ทั้งนั้นเนาะเซตเกมมาโดนตัดแล้วก็โดนโต้ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเอ่อเกมในเรื่องของบุกน้อยลงส่วนวิธีพลาดเนี่ยก็ยังพลาดแบบเดิมก็คือเรื่องของการจ่ายบอลติดๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกคือพอพลาดตรงนั้นน่ะข้อดีคือเชฟเกมรับอ่ะเขามาอยู่ในเรื่องของตำแหน่งต่อตำแหน่งและไม่ได้กำลังทำเกมรุกดังนั้นเนี่ยเชฟมันไม่ได้แย่มันสามารถป้องกันได้นะครับพอพูดถึงเรื่องของความผิดพลาดไปแล้วทีนี้เราอยากมาดูเรื่องของเกมรุกบ้างเกมรุกของซิตี้จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ผมมองว่าไม่ได้มีอะไรที่พิเศษแต่อยากให้แฟนๆซิตี้ที่เข้ามาแล้วเป็นคนใหม่ๆแล้วกันที่เข้ามาดูนะครับผมอยากจะโฟกัสจังหวะนี้นะครับจังหวะเนี้ยคือจังหวะเล่นเกมรุกที่ซิตี้ซ้อมกันอยู่แล้วนะครับโดยไปหาดูได้เลยก็คือผมจะพูดซ้ำๆนะครับเดิมๆก็คือตอนซ้อมที่เป็น Open Training ให้กับแฟนบอลเข้ามาดูนี่คือลูกซ้อมนะครับที่ซิตี้ ผมรู้สึกว่าดีไม่ดีฤดูกาลเนี่ยพวกเขาอาจจะหยิบตรงเนี้ยมาใช้ในเรื่องของเป็นทีเด็ดมากขึ้นนะ จังหวะเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดว่าบอลเนี่ยอยู่ทางด้านของออสการ์บ๊อบนะครับออสการ์บ๊อบได้บอลปุ๊บสิ่งที่เขาทำเขาจะคืนนะครับหรือส่งบอลให้ทางด้านของจอห์นสโตนหน้าที่ของจอห์นสโตนคือ cross บอลเข้าไปโดยมีนะครับโดยมีตัวรุกนะครับของซิตี้ทั้งฮาแลนด์นะครับแล้วก็ปีกซ้ายอย่างโดกูแล้วก็กองกลางอย่างเบรโดซิลวานะครับแล้วก็ตัวที่หุบเข้ามาเล่นอย่างวิโก้ลูวิสนะครับคือพวกเนี้ยพอจอห์นสโตนได้บอลนะครับในในตำแหน่งฝั่งขวานะนักเตะที่อยู่ในเซตเกมรุกเหล่านี้ครับคือเขาจะโถมขึ้นไปเพื่อที่จะชาร์จหน้าประตูนะครับดังเนี่ยรูปที่หนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยรูปที่สองซึ่งรูปที่สองเนี่ยจังหวะนะคนละจังหวะนะครับแต่เราจะเห็นได้ชัดว่าเนี่ยสองจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่เซตเหมือนกันเลยครับแล้วจังหวะแทบจะเหมือนกันเดะ copy paste ครับเล่นจากด้านข้างด้านข้างไปไม่ได้คืนกลับมาให้จอห์นสโตนที่ invert เข้ามาเนาะเป็นเซนเตอร์ invert เข้ามาเล่นแล้วก็ cross บอลโดยที่เนี่ยตัวรุก สี่ห้า ตัวก็คอยอ่ะพุ่งเข้าไปชาร์จซิตี้เล่นอย่างนี้นะครับในเกมรุกซึ่งผมมองเหมือนที่ผมบอกคือน่าจะเป็นทีเด็ดในฤดูกาลนี้ในทางกลับกันนะครับถามว่าฝั่งซ้ายก็เล่นจังหวะนี้นะครับแบบนี้เลยแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าแมตช์เนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ให้จินตนาการว่าถ้าเป็นฝั่งซ้ายซิตี้ก็เล่นแบบนี้นะครับโดยคนโยนอ่ะจะเป็นทางย่านของรายานเอ็ดนูรีนะส่วนเกมรุกอื่นๆของซิตี้ผมว่าก็ตามมาตรฐานนะครับตามซิตี้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของจังหวะของการทำสกอร์มั่งนะครับจังหวะที่เป็นประตูเราต้องยอมรับก่อนว่ารูปเกมโดยรวมวันนี้ผมว่าซิตี้ค่อนข้างที่จะช่วงแรกนะก่อนได้ประตูคืออึดอัดพอสมควรไม่ได้มีจังหวะอะไรมากยังขาดในแบบอ่ะจังหวะสุดท้ายอยู่ยังแบบผมใช้คำว่ายังยังจูนกันไม่ติดละกันแต่ถือว่าโอเคนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูจังหวะลูกแรกนะครับที่เป็นประตูเนี่ยจังหวะเนี่ยเอ่อตัวไรเดอร์นะครับเขาได้บอลจากตรงกลางแล้วก็อ่ะเลี้ยงมาโดยที่ไม่มีใครปิดเลยเนาะแล้วเราก็ต้องชมว่าจังหวะเนี้ยไรเดอร์เป็นนักเตะที่ผมว่าลูกเนี่ยถ้าไม่ได้เรื่องของทักษะส่วนตัวนะครับในเรื่องของการเลี้ยงบอลหรือเรื่องของ skill play ที่มีเนี่ยโอกาสที่จะหลุดมาตรงนี้ยากในทางกลับกันเราก็ต้องยอมรับว่าเกมรับจังหวะเนี้ยถือว่าพลาดด้วยพอฟุตบอลไรเดอร์เลี้ยงตัวมาได้ปุ๊บเลี้ยงบอลผ่านมาปุ๊บกินตัวได้สักหนึ่งตัวหรือสองตัวสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นได้ชัดนะครับจากภาพบนคือฟุตบอลเมื่อไหร่ที่ตัวรุกหันหน้านะครับหันหน้าเนี่ยเข้าหาประตูแล้วมันมีพื้นที่เล่นให้เล่นเยอะเนี่ยสิ่งที่กองหลังเกลียดมากที่สุดคือจังหวะแบบนี้ครับจ่ายทะลุช่องแบบเนี้ยร้อยทั้งร้อยนะครับร้อยทั้งร้อยเลยกล้าการันตีได้เลยว่ากองหลังเสียเปรียบแล้วโอกาสที่กองหลังจะตัดได้เนี่ยผมมองว่ายากซึ่งจังหวะเนี่ยไรเดอร์จ่ายได้ดีด้วยความที่พื้นที่ตรงเกมรับของวูฟเนี่ยมันเหลือเยอะมากมันเลยทำให้เขามีเวลาที่จะปาดเข้าไปแล้วมันก็คือลูกซ้อมครับจุดนัดพบโดยที่ จากภาพนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าภาพช้าริโก้ลูอิสไม่ได้มองฮาแลนด์เลยครับนี่คือตามแบบลูกซ้อมเลยแล้วสุดท้ายก็เป็นประตูดังนั้นเนี่ยผมว่ารูปแบบเนี้ยเราก็ต้องชมว่าเฮ้ยโอเคความสามารถของนักเตะเราได้ของไรเดอร์ในทางกลับกันพอพอถึงจังหวะปุ๊บนักเตะทำได้ทุกอย่างจบสกอร์ complete โอเคผมถึงบอกลูกนี้ perfect นะครับทีเนี้ยถ้าเรามาดูรูปต่อไปรูปต่อไปรูปที่สองของไรเดอร์เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็นจังหวะพลาดของผู้เล่นวูฟนะครับกองหลังพลาดทีนี้ออสการ์บ๊อบนะครับพอตัดบอลได้สิ่งที่จังหวะนี้เราเห็นคือหนึ่งเราต้องชมออสการ์บ๊อบว่าจ่ายดีนะครับในทางกลับกันตัวไรเดอร์ก็กลายเป็นว่าเป็นนักเตะที่ผมว่าจังหวะเนี้ยจัดระเบียบร่างกายได้ดีมากนะครับคือเป็นจังหวะที่ไม่จับเลยครับอย่างที่ผมบอกคือออสการ์บ๊อบจ่ายดีในทางกลับกันพอจัดระเบียบร่างกายดีคิดแล้วครับว่าต้องเล่นจังหวะไหนจะยิงไปทางไหนเนี่ยสุดท้ายลูกบอลเนี่ยโอ้โหมันเสียบเสาสองชนิดที่ผมว่ามันคือ perfect score เลยครับมันคือการจบสกอร์ที่แบบถ้าเต็มสิบเอาไปเลยเต็มสิบครับนี่คือเฮ้ยคลาสที่ผมรู้สึกว่าจุดหนึ่งที่ทิจนี่ไรเดอร์กับมิลานที่ทำสกอร์ได้เยอะอะผมว่าก็ตรงนี้แหละคือเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ใช่ผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้ perfect มากแต่เราเห็นได้ชัดว่าพอเขาเล่นแดนบนอ่ะเขาเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้ดีมากๆนะครับลูกนี้ไม่ได้ง่ายนะครับทุกอย่างองค์ประกอบต้องแบบโอ้โหเป๊ะมากนะครับถึงจะยิงได้แล้วก็เป็นสกอร์ได้ทีนี้เรามาดูลูกของฮาแลนด์จังหวะนี้เราก็ต้องชมทางด้านของเจมส์แทฟฟอร์ดเนาะเปิดยาวมาซึ่งเอ่อพื้นที่นะครับให้เล่นเยอะกับทิจนี่ไรเดอร์จังหวะนี้ผมถึงบอกว่าโอเคสิ่งที่ต้องชมคือเอ่อเจมส์แทฟฟอร์ดเปิดยาวได้แม่นบวกกับพื้นที่ที่ไปเล่นเนี่ยมันเหลือเยอะจริงๆนะครับมันเลยทำให้ลูกเนี่ยมันค่อนข้างที่ค่อนข้าง perfect แล้วก็เป็นประตูได้ง่ายจังหวะนี้เล่นกันอยู่สามคนไม่ได้มีอะไรเลยนะครับและถ้าเราดูกับผู้เล่นวูฟอะวูฟมีผู้เล่นในเกมที่จะรับตอนนี้มีหลักๆคือแค่สี่ซิตี้ที่มีสามซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะเสียเปรียบแต่อย่างที่บอกครับคือตราบใดที่ผู้เล่นเกมรุกอะได้หันหน้าเข้าหน้าประตูเนาะแล้วต้องเจอเกมรับที่หันหลังเนี่ยผมว่ายังไงเกมรุกก็ได้เปรียบนะครับไม่ว่าตัวผู้เล่นจะน้อยกว่าซึ่งจังหวะนี้เราจะเห็นได้ชัดแค่เลี้ยงนะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง ทะลุช่องแล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นทิจนี่เนาะ cut back ขึ้นมาให้ฮาแลนด์ยิงง่ายๆนะครับลูกนี้ไม่ได้มีอะไรมากทีนี้อีกลูกหนึ่งนะครับลูกที่เอ่อก่อนแชกีจะยิงคือจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ไรอันแชกีลงมาแล้วนะครับแล้วแชกีเราต้องยอมรับว่าพอเขาลงมาเล่นเนี่ยเขาถูกเหมือนเป๊ปให้หน้าที่เขาดูเป็นตัวอิสระในเกมรุกแล้วกันแล้ววันนี้ลงมาเล่นกองหน้าแทนทางด้านของฮาแลนด์จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ แชกีลงไปเล่นฟุตบอลตรงกลางสนามเนาะลงไปเคลื่อนบอลลงต่ำไปเล่นคู่กับเนี่ยครับทิจนี่ไรเดอร์ออสการ์บ๊อบสิ่งที่เกิดขึ้นคือเล่นบอลกันง่ายนะครับจังหวะเดียวแล้วหลุดสิ่งที่เกิดขึ้นคือจังหวะเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าสำหรับผมนะผมมองว่าโอมามามูชต้องกระตุ้นตัวเองต้องมีการตื่นตัวมากกว่านี้ถามว่าทำไมฟุตบอลนะครับลูกฟุตบอลอยู่จังหวะฝั่งขวาจริงนะแต่ไม่ได้ทำกันเร็วนะครับคือเคาะกันไปเคาะกันมาหาช่องแล้วพอถึงจังหวะปุ๊บโอเคค่อยเพิ่ม speed ฟุตบอลแต่สิ่งที่ผมเห็นจังหวะเนี้ยโอมามามูชดูเฉื่อยเกินไปซึ่งถ้าตามหลักจริงๆถ้ามีความผมว่าอ่านเกมดีๆนะมามูชต้องอยู่ในกรอบสีขาวนะครับไม่ใช่อยู่ตำแหน่งข้างนอกอย่างนี้นะมามูชต้องอยู่ในกรอบสีขาวเพราะสุดท้ายจังหวะเนี้ยที่เจนนี่ไรเดอร์จ่ายตามซ้อมเลยครับจ่ายตามแบบลูกฟุตคือจ่ายตามชนิดที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับกดสูตรอะสุดท้ายจังหวะเนี้ยโอมามามูชเข้าไม่ถึงเนาะไม่สามารถอ่ะเล่นต่อได้ไม่สามารถเบิ่งสกอร์ได้ไม่สามารถที่จะยิงได้ซึ่งจังหวะเนี้ยถ้าตามหลักมามูชจะเป็นคนที่จบสกอร์แล้วก็มีสกอร์แน่นอนในเกมนี้แต่สุดท้ายพอมันไม่ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นโอเคไรเดอร์ปาดเข้ามาตามปกติในทางกลับกันโอเคมามูชไม่ไม่ได้พร้อมเล่นนะครับแต่ยังไปเก็บบอลได้สิ่งที่โอเคบอลมันจังหวะมันต่อเนื่องมาเนาะมันก็เป็นจังหวะที่โอเคซิตี้ขึ้นมาเล่นเกมรุกปกติเติมเกมเขามามามูชจ่ายกลับเข้าไปให้ทางด้านของกอนซาเรสจังหวะเนี้ยอยากให้ไปหาดูนะครับก็คือทางด้านของตัวไรอันแชกีเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมว่าเขาเป็นเบอร์สิบแบบนี่คือเบอร์สิบที่เกิดมาเป็นเลยครับความเป็นเบอร์สิบล้วนๆเพราะจังหวะนี้ก่อนที่เขาจะได้บอลจากทางด้านของกอนซาเลสแชกีใช้แค่เสี้ยววินาทีหางตาผมใช้คำนี้เลยเพื่อดูทางด้านของโอเรรี่ว่าโอเคมีเพื่อนเล่นแล้วจะเล่นจังหวะต่อไปยังไงคือพอคือในหัวเนี่ยคิดไว้แล้วครับว่าจังหวะต่อไปจะเล่นยังไงพอได้บอลปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือจังหวะเดียวถึงแม้นะครับบอลจะไม่ได้เข้าขาทางด้านของโอเรรี่เพราะว่าโอเคกองหลังของวูฟเข้ามาสกัดทันแต่สุดท้ายบอลจังหวะสองยังอยู่กับแชกีแล้วสุดท้ายลูกนี้แชกีก็ยิงขวานะครับเป็นประตู ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าจังหวะนี้ที่เอามาให้ดูคือผมอยากให้ดูความ vision แล้วกันความเป็นเบอร์สิบของแชกีคือมันเป็นจังหวะที่เนี่ยครับเสี้ยววินาทีดูปุ๊บพอหางตาเห็นแล้วนักเตะว่างเพื่อนว่างให้จังหวะ หนึ่ง สอง เคลื่อนที่ไปเอาสุดท้ายจังหวะนี้เป็นประตูเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมต้องชมนะครับโดยรวมเกมนี้นะครับผมว่าแฟนซิตี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เบาใจได้ในในระดับหนึ่งนะคือเจมส์แทฟฟอร์ดผู้รักษาประตูการลงเล่นเกมแรกของเขาเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันเนียนตาดีนะครับไม่ได้มีข้อผิดพลาดหรืออะไรที่ต้องน่ากังวลนะครับโดยโอเคมาตรฐานทีมการเจอวูฟอาจจะต่ำกว่าแต่ว่าหนึ่งเลยคือเราได้เห็น วิธีการเล่นอะไรเงี้ยการตื่นตัวอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลยสำหรับเจมส์แทฟฟอร์ดส่วนในรายอื่นๆเนี่ยที่ต้องชมนะผมว่าออสการ์บ๊อบนะครับเล่นดีเล่นดีเลยล่ะผมว่าดีไม่ดีอ่ะไม่รู้นะส่วนตัวผมว่าก็เพิ่มมิติถ้าแมนซิตี้ขายซาวินโญ่จริงนะผมว่าก็ก็เป็นดีลคือก็เป็นดีลที่โอเคได้ตังค์ในทางกลับกันคือถ้าออสการ์บ๊อบเล่นได้ประมาณนี้นะครับในในส่วนตัวลึกๆก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ต่างกับทางด้านของซาวินโญ่นะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะทดแทนกันได้เอ่อตัวอีกตัวหนึ่งกองกลางอย่างนิโก้กอนซาเลสตัวนี้ผมชอบอยู่แล้วแล้วก็มองว่าเฮ้ยเป็นสถานการณ์ที่ดีที่โอเคโรดี้เจ็บแล้วยังไม่ฟิตในช่วงประมาณเดือนหนึ่งนะครับน่าประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราน่าจะได้เห็นเขาลงเล่นยาวๆแล้วก็โดยบทบาทตรงนี้ผมว่าไม่ได้ดีเท่าโรดี้แต่ถือว่าทดแทนได้แบบเอาเอาเป็นว่าดีกว่าโควาซิตละกันเนาะดีกว่าเอากุนโดการดีกว่าเบรโดซิวาเอามาเล่นตรงนี้นะครับในรายอื่นๆเหรอเอ่อที่น่าผิดหวังผมว่าเจนมี่โดกูนะครับยังเป็นฟุตบอลมิติเดียวอยู่ยังไม่มีความหลากหลายถ้าทรงประมาณนี้ผมว่าไม่รู้นะไม่รู้เป๊ปเห็นอะไรนะแต่ต้องเปลี่ยนส่วนอีกคนนึงอ๋อผมว่าไม่ได้ไม่ได้แย่แต่อาจจะเป็นด้วยเรื่องเรื่องของแท็กติกบวกกับเราต้องยอมรับว่าฟุตบอลพอมันไม่ได้บุกฝั่งซ้ายเยอะครับเอโนรีวิธีการเล่นบอลอาจจะมีส่วนร่วมน้อยไปหน่อยนะครับแต่อาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกคือไม่ได้เล่นเกมลุกฝั่งซ้ายในทางกลับกันมันก็มีบางจังหวะที่เคอะเขินแต่ถือว่าไม่ได้แย่นะครับโดยรวมคนอื่นก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ทิจนี่ไรเดอร์ถือว่าการลงเล่นตรงนี้ผมมองมองมองว่าดีมากนะครับแล้วก็วิธีการใช้เขาเป็นกองกลางตัวเบอร์แปดที่ผมไม่อยากถึงขนาดแบบ box to box มากเว้ยเพราะว่าไรเดอร์จะไม่ได้เล่นตรงกลางมากนักนะครับไรเดอร์ส่วนใหญ่เขาจะโฟกัสอยู่ในพื้นที่แดนบนของคู่ต่อสู้ซะส่วนใหญ่การลงมาเชื่อมเกมนะครับลงมายืนคู่กับกอนซาเลสเนี่ยมันจะน้อยอยู่แต่ผมถึงบอกว่านี่คือจุดเด่นของไรเดอร์อยู่แล้วครับคือในเมื่อเขาเป็นนักเตะที่วิ่งสอดได้ดียิงประตูได้ดีนะครับรูปร่างสูงใหญ่ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเอานักเตะเนี่ยประเภทเนี้ยไปอยู่แดนบนเว้ยเพื่อสร้างสรรค์การยิงประตูนึกออกไหมครับลูกสอดอะไรก็แล้วแต่ผมถึงบอกเฮ้ยนี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดแล้วของไรเดอร์แล้วก็เชื่อว่ายังไงฤดูกาลนี้ผมว่าไรเดอร์อย่างต่ำนะน่าจะมีได้ถึงสิบสกอร์นะครับทุกรายการเนี่ยผมว่ามีได้แน่นอนขั้นต่ำสิบสกอร์ก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันนะครับชอบไม่ชอบในวิธีการเล่นแบบไหนไม่ชอบอะไรในเกมแรกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของผม บี เอ็ม และ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ